สบายดีสบายดีพี่น้องเอฟซีแปดมือลงเท่งนึงคิวกันเลยเอฟซีเอามาเนี้ยอ่อนไปตลาดกับอ่าไปดีมกาสาดีมน้ำพี่น้องซื้อกุ้งมาโลนึงเลยค่ะสัอิงกินเยาทุกอยางแน่ทุกอยางเนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะว่าไงดูสวัสดีค่ะว่าสินี่อ่ะกินเยากินโฮ จะหูบะตาบบตามมาตาบบตาแกวายอิงแนยอิงปิกินวายอิงหลวงอนะ่ะกลหนึ่งน้องแปดชิบแปดิบกับประมาณสองร้อยหาบเงินเงินอันสามิหาเด้เงิน 1, 35, ล,พพนล,พพนลอยหนึงสามิหาพันแปดิพันเอออันสองร้อยิบกีน Sống sang 30 bát Để kín cả thú nha con Thú, thú bảo mông ngam Thầy, thầy có kiếng đây Ôi, nó tốt cho tìm nó Kiếng, thầy có kiếng đơn hay còn Tên, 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 từng Từng, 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 từng Nó mềm xem xem mà Điêm sửa à Nhược thủ vậy Xem xem anh cho Khi uhm. làm to hủ วู <acia ar> oh, ้หิวหนาวจังยงเพ่ดองนด้นะหู้โลนึงเลยสนีบอกพี่้องเหายห้สอิงยอันอเอาออกเช่วัวนกินอย่างหย่าก็จะกินแตะยัวนองวูววัวมาจีกินดิฟงเขาไมกินะเาเห็นบอท้าวกินบ่บอแล้วเอาออกแล้วจง่อันีมาแล้วอ่อกอันนี้แม่นะเออท่ากับอันนี้ออนก็จะอนีตัดมาพี่สตียะจ้า อ,อ,อู้กินมดในอ่อนอันน้เย็นเถอกินนะไม่แต่ใสเนาะน้ะนำเย็นเลยด้อตอนนี้ฉันอ่อนกำลังแก๊กกุ้งเนาะพี่น้องดูไม่แต่เฮือนดองเลยบ้านเฮื่อนแล้วก็เฮือนดองแล้วคนเชียร์ชีวิตเนาะพี่เนาะสามสี่ดูสิมันจะละเอาแต่ละในหัวกับพ่อเนาะ เอาขาตู้เย็นให้ดีไปละ่ะเอาหนักเย็นไาห้อ่อนก่อนโอ้ยหนัมามากก้อนหนาหน่อยไปชื้อไป <c oughs> โอ้ยฉลาดได้ไหมอิงเอนนาใบยืดในโต๊ะแตะของดีน่ะเอาขาตู้เย็นให้ดียอ,อ,อย่างนั้นยอะเลยลวกๆหน่อยอืมหามแตะกันได้เหยอืมน,น่ะต้องแกะปลายพี่น้องดีมกับชิเป็นทานผู้เบิร์เนาะค่ะเยอะคราบโดนกับคราบทะแล้วหัน <c oughs> พี่น้องคันนี่นะสะอ่อนแก๊กุ้งเนาะดิมพักอันนี้จนแหลวเนาะแก๊ดจนเมืองนี่รุ่นึงเลรร้ายเลยพักแค่รถกุ้งโลนึงเลรร้ายได้พี่น้องหานี่เด็กอันนั้นวัยสักอิงอันนั้นนี่เนาะต้องเป็นหงานประจำเลยอันนี้นะเอาก็เลยบอกด้วยให้ซื้อหานนี้พี่น้องโอักแค่รถมาพักอู้พี่น้องพี่น้องโลนึงเดรร้ายน่ะเจ็ดสิบเอสโต๋อ่อนถ้าใครเห็นเธอหนีเดรร้ายเนาะเนาะหานที่ดีมเคยซื้อประจำเลยเนาะ จัดเตรียมเลยอะไรเจลอดค่ะได้งพีคค่ะอู้พีม่ร้ายแต่พี่น้อฮะพูเสียงไม่มีนี่สั่นกับข้อเขื่อปลเลิะได้หนึ่งสวรรค์กำลังตํำนะคะวันนี้แซ่บค่ะพี่น้องพี่น้องพี่นองงแพี่นอพี่นอเออถามนี่เว้นเลยกินทำนี้แล้วเละเยมันมองายมันแพง มันแพะไมเน,น้อยมองง่ายเลยโอ้ยมือหนาสิโคเฮ็ดหอมเมีหน่อยเมื่อกินกับเมียเฮ้ยซื้อไว้แดงบักไสใช่แล้วเช่หน่อยจะกินเออยองเฮยองยองมียองเฮ่มแมวแมวเอามาจะไทยเด้พี่น้องมือ่อยานรีรีวิวแมวเด่ะเลี้ยงมาจากปีละเอามาแต่ประเทศไทยเออตามาาตามไปเนาะนนวลลงไปวุ้ยจะตัดหรืจะเป็นนวออน ยานะยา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 อ้าวสวัสดีพี่น้องมาเป็นยังสวัสดีเป็นยังเนาะตาเอาไปเลยเนาะที่บอกบวงเห็ดตาลสุดมันหวานอ่ะสวัสดีอืมเล่เลยนะอุใหม่เลยจ้ะโอ้ยอย่าปาดทางนี้นะปาดทั่วก่อนมัิจิเจี๊ยชนะโบกรลายเถื่อนจ้ะเป็นป่าป่ามานเล่นป่าท่างกลางมันก่อนพี่น้องมันเจี๊ยชนะจะคล้องเออป่าตั้งกดนั่นแหละ าเบอกว่าชาแม่ไมน่งปผู้พี่น้องป่งกุ้งให้เช้าอิงกันได้เป็นแห่งวยากันได้เป็นแหงวยาคือกุ้งให้เปนกนให้น้องอิงอิงคนสวยคนสวย น้ำปลา,าได้ิฉัน,นอ,อ่ะเออก็แดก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 ปลาดิฉันอ,ะอ่ะฮะยันเข้มค่ะต้องโจ๊มมกมะนาวมะนาวค่ะโอ้มีจะอ,อ,อ๋อแน่ลย อยู่ที่เดิมสมีดพอแล้วค่ะอันตัวสีใสเปลือกอย่าบีบนะเพราะว่ามันสีคมท่านสีใสมมนเปลือกน้ำน้อยแหงเลยลงอยู่จวงจวงมาน้ำน้อยก็น้อยเลยนะเอาอีกเจ้าอีกเจ้า อืมกบดม่ะสะอดได่เป็นเซฟนะเอ็งนไปกินกุ้งไหนไปเอ,อิญไปเอ,อิญเอิญไมากินไว้เอ,อิญหน้อยมากินเอ,อิญหน้อยเอ,อิญพอมากิน,นไปเอ,อิญไปเอ,อิญเอ,อิญไ,ได้ไหมเติมตอนได้เลี้ยงเอ,อิญแล้วนะี่ใหไปเอ,อิญไปเอ,อิญหน้อยบอเอ,อิญหน้อยมาก่อนจากเบิรงพี่น้องลุง กุ้งร้ายเลยมันีนะพี่น้องเยสิบเอ็ดตัวท่านอหนังเสออิงมันอ้ลงน้อยนะัคจะตรงกว่ามันสีเข้มได้่ไปอาารัซซี่นหรอแครอทแครอทยกลงด้ค่ะพี่น้องอืมเอาเลยจเสียสมาหิ้วเข่ารือหิ้วเขาอีมเด้แล้วแหล่นเออนี่กับปีงุ้งแหล ดูแรงได้เลยค่ะนี่อยอมขอพี่นอ้องต้องตมแล้วเนี่ยส้มส้มกิดเลยน่ะนพี่นอ้องป้าพี่น้องเนี่ยเอาออกดูกบนอืะป้าพี่นอ้อง นอนไรอ,ไรอ,อ่อพี่น้องน้ำลายหน่อยพี่น้องพักกพักในสวนได้พี่น้องพักเมหน่อยปูกฟักสลรดแก้วพี่นอซีมดูบ้นน่ะอืมซีซีมะลยในคอแกซีมอ่ะอชุดนอนเลยพีน้องกินแล้วแรงเลได้อเพี่น้องเด้อมือสกคน กินวะเตือแม่ลูกเตอนแม่ได้แม่ได้เตือนแม่ไปเตือแม่ไปฮะเบเพ็ดเตอนแม่ไปเตือนะแม่ไปแซ่บวะมาได้พี่น้องเองหอมพี่น้องสบายดีก่อนไปนี่แต่เสียงอันเปิดเงอนดอง ไปดิพี่น้องอ้ยตำหัวามาดอกห่าจกลานพสาวละเอาหาชิลเอาลดอกพี่น้องเอาลร้อยฟ้าเขาหาล้านกับเมัสบายดีพี่น้องโอ้ยล่กับมกับหกแสนหกแสนเนหกแสนปะหาแสนกี่ะอดองไม่ยีนนาะ สองพับาทป่านั้นพอใหญโอยังคานอกไปตอหาดองเองได้พี่น้องเอเ่อไม่พันตอได้อดอหเขาองวหายตอเจ้าปลาเลอได้อแม่ได้ค่ะเจ้าปจะเอิเรียนเลน้งนีนะูพื่นอันเด้นูล่ะเจ็บแคลนั่นก็ได้ที่เดกุ้งอีลานะคือโโ่สาแหลบาหน้านะโอ้ยอ้พ้อยแลแหลโอ้อยยู่เดนอน อเดอรสัต well, okay, mm ่อ hmm. ยู่ตัวนั้นเต่าเนาะพวกที่ก็จวพัดมันหมดพัดใส่กุ่มบเด้เ็แก้หายอยู่นึงน่ะแม่หายไม่ไดนหรือม่เด็กอีน่ะเมื่กี้ฉันขอมาแยงไม่เหมือกี้ไปไหมลูกไปไหมยายาแม่ตีได้เมื่กี้เก่าเอ้แกเนื้อมาพันกิ้นะ มาหั่นม่ได้พี่น้องเด้อไมาเด้กินตังคูมาเด้อูนทอมคืออะไรลบไปรบมาก่นี่ใจหัวอู้ดโสดหายฝันหนุมากเนาะพานกรังโหลดคลิปพี่น้องเออตอนนี้นะคะในพี่น้องมาเด้พี่น้องเด้อเดเขาก่อนหัวน้องนาะส่อ่นติไปู้้ว่าฝูดิบแบบกเคยสินพ่อบอกจังนั้น เดพี่นองมาเดแม่มื่อกล่องกับยาเจ้าหม่มื่อจงมือกล่องทาจ้าอยู่มือกล่องบกินเด็ไปนอพเ่งเลยแล้วไกินนะกินหมดอะอันนั้นยู่ในถ่องมันถ่องฮะเออแพ่ล่ะนะอรลูงอ่ะนี่นี่นี่เบะัวอ่ะโซดโดนเนื้อเผาะโซอ่ะโซตอนนึงเลยอาจะกุ้งโซโซเระพักตาล้างหรอวะอาออหลุดฮอพี่น้อจะเพื่องไเดียนะพี่นอ เสียวเมี่หลยาสวนมาไหมยาสวนตามกุ้งสดมาเด้อมาเด้อวเอ้ยเลือกไปว่าเลือกเหนมาเลยว่ามามาจ้ะอะไรช่องคนไมาได้อะไรเฮ้ยงัวเขาอะไรเขาะลงัวอะไรก็ไปก็มาอยู่กรปุ่นอยากนี่แล้วเือนไหนวะกอนไอ้ลองพ่อมากเลยรู้่าเนี่ ฮัมหูกเอาไว้เบองเบอทานเปนส้มเป็นเบี้ยนี่นี่หัวสองสองคนสามคนเหมอนกันหยาบข้าวมันกับบดรครับมันบอันนี้เนาะตัดพูด

เนี่ยเอาออกได้หรือเปล่าเออเล้ยงได้เลยดิแหละเออขุยยามันของแม่เพี้ยนหรอขาดเลยหมดอ่ะเออโว่บ่แม่มันหยางแค่ไมันบ่หยาหงคพี่น้อข้าวมันต๊ะโอ้ยโตนล้างขวดดีเขีวแม่

บ้านดองเขาได้ขนมอมเสฉะแก่งจังเลยบอฟานกับม่ทางซุ้ยอ้าซุยมาทางซุยบาีทงซุยบอกขีขานไปด้อใช่ขีขานนั่งรถเนาะพี่เนาะไปบ้านดนลงม่กยังไงไกเราห่วงจะมีอกงก่อนเขาองเขาได้าที่วันใช่ใช่าที่้านหาที่ันเดียไปไหนดยเ้ารถนั่งกับพอหาที่ khó là con được vì nó bạn khó là con khó là ôi thì ôi tiếp kẹo lan khỏa ôi tiếp kẹo ôi mấy anh

มุกแกแส้งภาพมันก่ะไปู้เปเอาไมันจากแกน้องผลนาะแค่ตุแกตุแกตุกลุ่มอไหรอกาดอไเนี่ยในพี่นอู้หูเกิดพี่เ้องเอ้ยเพชรแหงเลยนะอุ้ยฮะกับเพชรนะกลุพี่น้องเนี่ยตคำเพชรแหงีสะอ่อนเห็ดนะขันดีมเห็ดหน่งบริัเพชรปันนี้ก็ พอดีแล้วแรงบาเละดอกท่านเลยดอกกัน g i ่เท่าแแรงได้กินเขาไ้ลายมกินี้ยเออไร่ได้ขึ้นมาตัวบะเนมาเขาับขึ้สือจนกินจนคำพอดีแล้วแรงเลยอ่อนแรวแรงได้กินพะว่ากินกับเขาวนเนะสละคิมเดอ่ออนกาแฟไวทเทนเดอถามากไปลืมเดอกดหลก์กดแซ์กําลังใจให้สเวร้าบันหัวไอเด้กพี่น้องเดอเพราะกันไม่คิมหนาเด้อพี่น้องบายบายจ้า